เริ่มต้นวันใหม่ที่ดีด้วยการกินแถวบ้านสักครั้งนะฮะผมในราคาโคตร เป็นมิตรสุดๆมื้อแรกของวัน
ใช่ เกี๊ยวต้ม
ลักซาที่อยากกินนะฮะ แต่สั่งไม่เผ็ดนะครับเพราะเขาถามได้ว่าเผ็ดไหมตอนแรกเข้าใจว่าเป็นเกี๊ยวก็เลยถามเต็งว่า spicy ไหมเต็งบอก no ของลักซา
กูก็ว่าอยู่ว่าเกี๊ยวมัน spicy ด้วยเหรอวะ
<laughs> อืม นี่ทำเหมือนแกงกะทิเลย
อืมอร่อยนะ <coughs> อืมรสชาติเหมือนในนี่ขนมจีน
นี่ทำ แกงกะทิ จริงๆนะพอไม่สั่งเมนูเดิลเนี่ยเส้นที่ให้มาก็เหมือนขนมจีนที่ใหญ่ขึ้นอ่ะ อืม ใช่มันคือเส้นขนมจีนที่ใหญ่ขึ้น
อืมเส้นอย่างนี้
นี่ตอนถ่ายรูปจะไม่เห็นแต่ว่าเส้นจริงๆ มันคือเส้นขนมจีนที่ใหญ่ขึ้นนะเพราะว่าเราไม่เอานูโดลไง
อืมส่วนอันนี้เป็น เกี๊ยวต้มเกี๊ยวต้ม8ตัวในราคา4เหรียญ
ซา5 เหรียญ
ใช่ราคา5เหรียญก็เลยแบบว่าเออเช้าเช้ากินเบาๆแหละดีแหละ <laughs> เพราะเดี๋ยวเราจะไปจัดของหนักกันต่อ
กินอย่างน้อย3 ร้าน
ใช่วันนี้น่าจะยาว
เพราะว่าพี่สหายเรากว่าจะมาถึงบ่ายโมงให้เดากว่ามึงจะมาถึงบูกิตอ่ะบ่าย 3 <laughs> เพราะว่าเราลงเครื่องบ่าย 2เราถึงบูกิต4 โมง <laughs> งั้นตีไปเหมือนกันว่าเช้าพอกันสูตรก็คืออันนี้รสชาติเหมือนขนมจีนนะฮะ ขนมจีนน้ำยาเขารู้สึกว่ามันเหมือนน้ำยาเลยวะ คุณเนอะแต่รู้ว่ามันกะทิแน่ๆ
ๆมันน่าจะเป็นกลิ่นน้ำมันหอมน้ำมันงาที่นี่แน่เลยว่ะ
อืมกลิ่นเดียวกันใช่ไหม
อืม
อันนี้ก็ใส่น้ำมันงานิดนึง
ไม่ในน้ำซุปอะไม่ใส่แต่ในหมูอ่ะ
อ๋อ มี
อืม มันน่าจะเป็น กลิ่นน้ำมันงาที่เนี่ย
อืม
ใช่ไหม
โตฟูไหม
อืม
อร่อยไหม
ไม่
กินสินี่เองนะ
ไม่
อ่ะเป็นคนดีให้ลูกชิ้นแทนก็ได้
ได้
เอาน้ำซุปไหม
ไม่ เป็นคนที่กินตรงข้ามกันทุกอย่าง
<laughs>
อืมขนมจีนกะทิ
อืม ใช่ไหม
ขนมจีนกะทิ
ขนมจีนกะทิ
มีผักดองไหม
ไม่มีแต่เขาว่าเหมือนมากเลย เรากินข้าวแรกแกงกะทิเปล่าวะ <laughs> ครับ ไปที่อื่นต่อดีกว่า รอครับด้วย อืม ตั้งใจมาซ้ำอีกรอบหนึ่ง
กับ กง
เอาเลย
วันนี้เป็น Earl Grey milk tea เหมือนกับเมื่อวานไอ้ร้านสิงโตไลโอ
อ๋อบราวชูก้าวันนี้มากินบราวชูก้าเพราะตั้งใจจะมากินบราวชูก้า
ถ้าวัดด้วยตัวชานมเฉยๆอะไลโอหอมกว่าเยอะเลยแต่อันเนี้ยเหมือนเป็นมิตรมากกว่า
ไลโอแรงกว่าใช่ไหม
เฉยๆ ไลโอแรงกว่า
อืม อย่างหนึ่งเลยนะฮะอย่าสั่ง red ice <laughs> แม่งไม่เย็นไข่มุกดีเหมือนเดิมเลย แต่ brown sugar อร่อยนะ มันเป็นกลิ่น brown sugar อ่อนๆคือสีแม่งเข้มเหมือนโกโก้แล้วนะมันกินเบาๆอ่อนๆอร่อยดี ก่อนกลับไปกินชานมเหมือนเดิมก็ได้ ชอบไลโอมากกว่า
ถ้าเป็น Earl Grey ไลโอดีกว่า
<laughs> เยอะ
ดีกว่าเลยอะดีกว่ามากๆ
Gong Cha สู้ไม่ได้แต่ไข่มุกแม่งขี้โกงไง
ถ้าใครมาเพื่อกินไข่มุกก็ Gong Cha number one แต่ถ้ามาเพื่อกินชา กินไลโอ
ราคาเท่ากันไอ้นั่นหอมกว่าเยอะ <laughs> โอเคอ่ะ เดินทางละ เงียบ ขนมปังปิ้งอาหารเช้าขึ้นชื่อของสิงคโปร์ที่มาเปิดที่ไทยแล้ว
คาย่าคาย่าคือตลกมากความตอนแรกจะบอกว่าไม่อยากกินที่มันอยู่ในห้างรู้สึกมันไม่
ไคย่า
local สรุปคือแม่งอยู่ทุกที่ <laughs> มันไม่ได้อยู่แค่ในห้าง
คือเหมือนกับว่าร้านนี้แม่งยึดความเป็น
แม่งยึดที่นี่ไปเลยหมดแล้ว
ยึดเครือข่ายอาหารเช้าได้หมดแล้วนะครับเป็นแฟรนไชส์ตอนนี้เริ่มต้นด้วยเซต A แต่ว่ามีให้กินแค่นี้อยู่ก็คือ
แค่ชาร้อน
มีชาร้อนกับ
กับไข่ลวกฟอง
ไข่ลวก ส่วนขนมปังอีก4ชิ้นกำลังมาแล้วเรากินไข่ลวกก่อน รสชาติมันน่าจะเหมือนกันเลย
ไข่ลวกก็คือไข่ลวก ชาก็คือชา
ไม่ชานมด้วยเลย ไม่ชานมร้อนว่ะเชื่อแล้วประเทศนี้กินแต่ชาให้ตาย
จำได้ว่าก่อนหน้านี้ที่มามันมีให้เลือกเป็นไมโลร้อนได้ด้วยหรือว่าไม่รู้ว่าเป็นแค่บางร้านหรือเปล่าเพราะว่าร้านที่กินตอนนั้นที่กินไมโลอ่ะเป็นร้านที่อยู่ตรงรถไฟฟ้าไม่ใช่ร้านนี้แต่เป็นร้านที่ขายอะไรอย่างเงี้ยเหมือนกันแต่ว่าเขามีไมโลให้เลือกด้วย
<laughs> รู้แค่เปิดเมนูมาก็ เหมือนกันเลย
ได้แล้วค่ะ ได้แล้ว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  กระดานขนมปังปิ้งกรอบกรอบ สอดไส้ช็อกโกแลต ไม่ใช่อ่ะให้เธอกินก่อน
กินยังไงก่อน
ก็กินเป็นขนมปังปิ้งอะไรยังไง
อืม เออมันหวานหวาน
ก็ดูเนยมันดิ
มีความหวานเลยนะ
ไม่ ดูฝั่งนี้ก็ได้
ก้อนเนยนะฮะ
คือเนยมันคือก้อนอะมันคือก้อนสไลด์เลยอะ
ก็เป็นข้าวเช้าที่ข้าวเช้าดีผมไม่เตรียมไข่รอเลย รสชาติมันคือหวาน หวานนำมันเป็นอาหารเด็กอ้วนกว่าที่คิดโอเคนะอร่อยนะจริงๆอ่ะจริงๆค่อนข้างอร่อยเลยแหละ
แค่รู้สึกว่าในเซตเนี้ยตอนนี้มันอัปเดตราคาเป็น 5.6 เหรียญแอบรู้สึก
แรง
แรงนิดหน่อยเพราะว่าเจอได้ทั่วไปอะแต่แบบรู้สึก
ครับไข่ลวก
ไข่ลวกก็คือไข่
ไข่ลวกก็คือไข่ลวก
ตัวถ้าชอบกินอะถ้าอยากกินกันอะมันแค่อย่างเดียวนะคะคือขนมปังมันกรอบด้วย กรอบ
ขนมปังมันกรอบมันกรอบกรอบ100%เลยอ่ะ เข้ากันไหม
ปกติก็กินอย่างนี้แหละ
เราก็กินขนมปังหมดไปละชิ้นหนึ่งโถที่รัก
ไม่หมายถึงเขาอ่ะ
อ๋อ
เขาอ่ะชอบกินขนมปังปิ้งกับไข่
อืม เออมันก็เข้าขึ้นมาหน่อย เพราะว่าไข่ลวกเราจะปรุงให้มันเค็ม อืมถ้ากินกับไข่ลวกอร่อยเนาะเพราะมันครบรส อันนี้แหละไปกินบะกุเต๋ดีกว่า
อยากกินบักกุเตะ
<laughs> กิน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 นั่นไงร้าน เปิดยังวะ <laughs> ต้องเปิดแล้วดิ ทาดามนี่คือ mutton ร้านแรกนะครับ mutton rib soup ได้มา4ท่อนในราคา5เหรียญค่อนข้างถูกเดี๋ยวเราจะชิมก่อนเลย โหโคตรยาจีนเลย โคตรยาจีนเลย
ดีอ่ะ
สารภาพอย่างหนึ่งได้ไหมว่าป้ากับ ลุงอ่ะที่ขายอ่ะโคตรน่ากลัวเลยตอนแรกคือนั่งยืนคิดอยู่หน้าร้านซื้อดีไหมวะจะซื้อดีไหมวะซื้อดีไหมวะราคาก็ไม่ติดไม่รู้ไม่มีราคาบอกเลยนะ
ไม่มีราคาบอกโคตรวัดใจวัดใจสุดๆเลยเพราะมันมีแค่เมนูแต่ไม่มีราคา
ใช่
กูก็ยื่นไปให้เขา10 เหรียญก็แอะใจอยู่ว่าจะบอกกูไหมว่ามันไม่พอนะ
ยื่นไปปั๊บทอนกลับมาคือ 4.5 ซึ่งได้ mutton rib soup แล้วก็ข้าวหนึ่ง ก็เลยคิดว่าน่าจะ5เหรียญแล้วก็นี่น่าจะ
จุดห้า
0.5 ที่รักไม่เอาข้าวเนาะ
ไม่เอาโอ้มันก็กินหมูไปหน่อยนึง
แค่ช้อนดันเบาๆก็ร่อน โอ้โหว้าว ร่อน
เรามัน คนกินน้อยไงเราก็เลยไม่กินข้าวไม่หนักแป้งหนักโปรตีน
เชิญเจ้าภาพ เป็นไง
ดี อ่ะ ร้านเขาแนะนำเป็นน้ำจิ้มซีฟู้ดมาจิ้มส้มๆเออาร์รู้ไม่รู้อะไรกูเรียกซีฟู้ด <laughs> อ๋อมันบูดเปรี้ยวอ่ะ
บูดเปรี้ยวใช่ไหมโอเค
อืม บูดเปรี้ยวอ่ะ
มา เรากินบ้างเขาเรียกว่าซามูไรวาร์ปก็ได้นะ <laughs> เพราะว่า
เพราะว่าเราเอามาจาก
ร้านเนี้ย ที่อีกในสัปดาห์เดี๋ยวผมหาสัปดาห์ตอนนั้นไม่เจอแล้ว อืม ออกมาโคตรร้อนเลย กินกับข้าวแล้วค่อนข้างจืดเขารู้แล้วว่าทำไมมันให้ซอสเปรี้ยวมา พอกินกับข้าวแล้วมัน drop แต่กินตรงๆอ่ะมันแบบ อร่อยนะ อร่อยเนาะ อร่อยกว่าที่คิดเลยข้าวอร่อยซอสนิดนึง ถ้ากินกับข้าวนัว ไม่ต้องห่วงว่าเราจะกินกันอยู่แค่นี้แหละ เหลือหลายร้านอยู่ <laughs> อันนี้ร้านแรกมันอยู่ข้างห้างขึ้นแผนที่เอาแล้วกันง่ายดี <laughs> คิดไม่ออกก็โอเคสำหรับนี้เพราะว่าตรงนี้มันเป็นจริงๆมันก็คือ
ศูนย์อาหาร
ศูนย์อาหาร อย่างที่เรารู้กันว่าปกติแล้วสตรีทฟู้ดในสิงคโปร์มันจะกลายเป็นสภาพนี้หมดอันนี้ก็จะเป็นสตรีทฟู้ดหนึ่งอัน นะครับอร่อย ไป กินต่อดีกว่าใช่ไม่เหมือนก๋วยเตี๋ยวเลยอันนี้เป็นมาก๋วยเตี๋ยวอีกร้านหนึ่งนะครับแต่สภาพเหมือนก๋วยเตี๋ยวเลยลองชิม
มันเหมือนต้มผักกาดดองอ่ะ
ให้เหมือนต้มผักกาดดองเลยแต่เป็นมะกุเต
เชี่ย
อืม
ใช่
ต้มผักกาดดอง จู่ๆก็มีคนค้นพบรสชาตินะฮะ มันคือ
ต้มผักกาดดอง
เหมือนกันเลยใช่ไหม
มันคือต้มผักกาดดอง
อ๋อ
เพราะว่าเห็นซากผักกาดดองลอยมาแล้วก็แบบ คิดได้สองอย่างคือถ้ามันไม่ใช่ต้มผักกาดดอง มันก็เขาเรียกว่าอะไรก๋วยจั๊บ
เออ
ก๋วยจั๊บจีน
เออมันคือก๋วยจั๊บจีน
ก๋วยจั๊บจีนก๋วยจั๊บน้ำใสอ่ะ
อันนี้ signature ร้านนะจู่ๆก็เซอร์ไพรส์เฉยเลย ปรุงเหมือนกันเลยนะ แล้วก็มี chilli ให้อ่ะแต่ไม่ได้ตักมา
พูดเลยนะถ้ารสเนี้ยมาเป็นหม้อก็มา
<laughs> ต้นเนี้ย 4.6 นะครับกินกับข้าวอร่อยดี จริงๆเลือกได้นะว่ามันจะใส่อะไรบ้าง
เนี่ยมันต้องใส่นะเนี่ยเห็นไหมผักกาดดอง
อืม
ต้มเกี๊ยมฉ่าย มันต้มเกี๊ยมฉ่ายฝีมือแม่เหรอ
<laughs> เดี๋ยวค่อยไปถ่ายหน้าร้านแล้วกันเนาะว่าร้านเนี้ยที่รสชาติมัน <laughs> ต้มผักกาดดองเนี่ยหน้าร้านอยู่ตรงไหนนะฮะ <laughs> โอเคกินก่อน ครับนี่ร้าน มันก็คือ บากุเตที่วงเล็บไว้ว่ามันคือต้มผัก <laughs> ต้มเกี๊ยมฉ่ายนะฮะสำหรับเต็งคือมันคือต้มเกี๊ยมฉ่ายใช่ไหมมันไม่ใช่บากุเตแล้วเออ
ใน mindset เราอ่ะมันคือต้มยาจีนอ่ะ
เออ
มันคือต้องหอมยาจีนอ่ะแต่อันนี้แม่ง
เหมือนร้านตะกี้ใช่ไหม
เออ
แต่พอเป็นร้านเนี้ย <laughs> มันคือต้มเกี๊ยมฉ่ายเว้ยก็เป็นเซอร์ไพรส์ดีนะแบบ ทำให้เรารู้ว่าจริงๆต้มบักกุเตที่อยู่ในความหมายของสิงคโปร์เนี่ยมันค่อนข้างกว้างเน้นหนักไปทางว่าเป็นหมูต้มในน้ำซุปสักอย่างหนึ่งที่มีเครื่องเทศนิดหน่อยไปรับไอ้หนึ่งหน่อดีกว่า
ให้เผชิญโชคเองแล้วกัน
<laughs> ต้องบอกว่าไปเจอกันที่ออชาร์ดเพราะเรานัดกันที่นั่นซึ่งเราก็นั่งแค่สายม่วงไปลงก็ถึงแล้ว
ใช่ น่าเกลียด
<laughs> อิ่ม อิ่ม
อิ่มเถอะกี่ร้านแล้วตั้งแต่เช้าก็ที่นี่กินลักซาชานม
ลักซา แล้วก็
แล้วก็ปาโกเต
แล้วตอนมากุเตะไปกินเองแล้วก็นี่
ปากเต๋แล้วก็อันนี้นี่สี่แล้วนะอ้าวขนมปังปิ้งอีกห้า
แล้ว ห้าร้าน
นี่คือเวลา บ่ายโมงเริ่มกินตั้งแต่ตอน11
ต่อ
โมง
ใช่แล้วเราก็ไปกินเบอร์เกอร์ตอนบ่ายสองบ่ายสามยอดเลย
เอาเวลาไหนไปลดความอ้วน
เป็นรถหลอกสิงคโปร์ให้เขาลดกันเนี่ยเดินลดความอ้วนด้วยการเดินเนี่ยแหละเดินมาละ29,000เนี่ย <laughs> เรากลับไปที่ห้างซิตี้สแควร์แล้วก็นั่งใต้ดินไปออชาร์ดกันเพื่อที่จะ <laughs> ใช้ห้าเบอร์เกอร์
เป็นญาติกับชายสี่มีเกียวบ้านเรา
คล้ายๆกันแหละ Five Guys อ่ะ <laughs> เพราะเราปาดหน้ากินสิ่งที่เรียกว่า Shake Shack ไปก่อนแล้ว
เช็คแช็ค เราต้องข้ามไปไหนนะ
พาไปทางนั้นทางนั้นจริงๆมีอีกร้านหนึ่งสงสัยมากคือไอ้ร้านที่ตรงข้ามเราเนี่ยแม่งคนเยอะมากเลยไอ้ร้านตรงข้ามเราร้านเนี้ยแม่งคนเยอะมากเลยไม่รู้ขายอะไรเดี๋ยวไปส่องก่อนแต่ที่เนี่ยกลับละ เทเดน เป็นไฟ
มาทั้งเปลือก
แม่งเลียวไฟวะ
มาทั้งเปลือก เค็มตัดไตอ่ะ
อร่อยถูกใจไตถูกตัด
เค็มตัดไตเลย
เฮ้ยแต่มันเป็นเฟรนช์ฟรายแท้
นั่นหวาน
แต่กินเยอะไม่ได้เรากินเยอะ
อันเนี้ยมัน 16.5 เนาะของเต็ง 18.5 ไซส์แบบ
900 บาท
ว่า
แต่ตีเป็นราคาไทยเพื่อนแพงทุกอย่าง ข้าวมันไก่จานใหญ่ 8.8 แล้วเหรียญละให้เหรียญละ25โคตรแพงข้าวมันไก่ที่อะไร
ใช่ เอาง่ายๆพี่ทุกอย่างในที่เนี้ยถ้าพี่จะเอาราคาไทยอ่ะคือคูณ26ไปก่อนเลย งั้นไม่ต้องคูณ <laughs> งั้นพี่จะกินอะไรไม่ได้เลยพี่จะเริ่มรับไม่ได้กับโค้กราคา2เหรียญเนี่ยเป็นไงครับ
โอ้
Is so cheesy cheeseburger
โห
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยนี่มัน double ด้วยว่ะ อ๋อมันราคานี้เพราะมัน double
ว้าว
เริ่มคุ้มขึ้นมายัง
โอ้ยเหี้ยเสียดายชีสเลย
นี่ just
นี่ไง
black
นี่
grill bacon ไปกิน กินไอพิษกิน
ไม่เคยกินแล้ว
งำ
ทำหน้าอร่อยด้วย
เป็นไงครับไอชาย
แต่เนื้อขนมปังอร่อย
แค่กินก็อร่อยแล้ว เทียบกับเค้กแคกเมื่อวาน
เบคอนมันกรอบมันเอากรอบเลยอะ
แต่ไม่ต้องซื้อแบบ ไม่ต้องซื้อของอะไรเลย
รสมันกรอบมันคือสัมผัสกรอบ
มันคือกรอบมันคือเพิ่มกรอบ
รสชาติไม่เท่าเค้กแคก
แค่มันเอากลิ่น
มันเอากลิ่นเค็มแล้วก็เบคอนแล้วก็กลิ่นเบคอน smoke
กำลังดู Bath and Body
มาบอกด้วยเหรอไม่ดูไว้ช็อป
อร่อย
ไปได้ เหมือนที่ซาอุดีเป๊ะ
ผมไม่เคยกินไงถ้าเทียบรสชาติ Shake Shack ดีกว่า
หมายถึงมันกรอบกว่ามันดีใช่ป่ะ
กลิ่น การ grill Shake Shack อย่างเงี้ยดีกว่าถ้าเทียบกับนี่นะแต่อันเนี้ยได้ความสะใจกว่า
อันนี้มันได้ไฟอ่ะ
อร่อยแล้วเลือกได้
ก็คือเดาว่าถ้า little อ่ะ น่าจะแค่
ไซส์ของ Shake Shack ปกติ
ไซส์เล็กแล้วเหรอ
ซากุระ มีเล็กอันหนึ่ง little
ไม่มีโอกาสค่อยมากินอีกต้องบอกเลย
ไม่อ่ะรู้สึกว่าถ้าอยากถ้าจะซ้ำ
Shake Shack
Shake Shack
แต่อันนี้ก็คือถ้ามีโอกาสก็มากินอีก เพราะว่า fries มันอร่อย Shake Shack ยังไม่ลองไปกิน fries เลย
เค็มถึงไต
มันจะลองดู อ่ะคราวนี้ กินกัน เป็นเมนู5 ปีครับ มาในเรื่องอีเวนต์ครบรอบ 5 ปีไข่เกมที่เรารักเกมที่รักเรา Tiger Sugar ที่ขายเฉพาะฝั่งสิงคโปร์นะครับผม
เทโคโร
น่า จัดไปถ่ายรูปเลย
<laughs>
กิจกรรมก็คือให้ถ่ายรูปให้สั่งเมนูนะครับ แล้วก็ถ่ายรูปอัพลงโซเชียลเนาะแล้วก็แคปชั่นนะฮะ ขอจัดการให้เรียบร้อยก่อน ร้านเนี้ยไม่ได้อยู่ใน rank ชานมนะครับ เพราะว่าเราสั่ง rank ชานมไม่ได้
มันอยู่ใน rank อีเวนต์ละกัน เฉพาะอีเวนต์ฮงไครอบนี้
คงไข่5 ปี
ใช่ มันชื่อเมนูว่าสตรอเบอรี่ไดฟุกุที่เห็นก็คือเหมือนเป็นครีมชีสหรือครีมนมไม่รู้ สตรอเบอรี่ แล้วก็ข้างล่างเหมือนสาคู เป็นเม็ดเล็ก
ราคาแก้วละ 6.9 นะครับบอกเลยว่าโคตร
ๆราคา แพง
แพงแต่กูกินเพราะว่ามันมีแค่ครั้งนี้เท่านั้นไป เข้าไป
yes
ว้าว ที่รักอย่าคนปี้สตรอเบอรี่ที่ข้างบนนั้นสิ
หมดปีบแล้ว
อ่ะคนปี้ก็จะป้อนให้กิน มันเป็นสตรอเบอรี่เปรี้ยวนิดนึง
ก็อร่อยดีนะ ข้างในมีเป็นขนุนเหรอ ขนุนมั้งไม่รู้มันเส้นเหลืองๆอ่ะ ไม่ใช่ขนุน อร่อยดีนะ
มันเชื่อมๆอร่อย
กินค่อนข้างง่ายใช้คำนี้ ดีดีดี
เป็นเมนูเซอร์ไพรส์ที่เซอร์ไพรส์ดีนะฮะ สำหรับ Honkai เราได้อะไรบ้างวะ เราจะได้แฟ้มครบรอบ5 ปีเป็น
แฟ้มเนี่ยคือมีเงื่อนไขคือต้องซื้อ2แก้ว
ใช่
ถึงจะได้แฟ้ม
แล้วก็ได้แฟ้มแล้วก็แชร์ลงหน้าเฟซนะครับ
พร้อมติดแฮชแท็กให้เรียบร้อย
แล้ว ก็มี cup slate 2 อัน มีโค้ดนะครับผมตามจำนวนแก้ว แล้วก็ที่รองแก้ว อันนี้
ที่รองแก้วเป็นกระดาษแข็ง
ได้เป็น อันเก็บดีๆนะครับ อันนี้ได้เขียนหน้า อันนี้ได้เขียนหน้า ส่วนอันนั้นที่รักน่าจะได้เป็น
บนหญ้า
ไม่ใช่วันย่าเทเรซ่า
ไม่ใช่ อ๋อ เฮลี่เฮ
จะบอกว่าไอ้ในรูปเนี่ย มันโชว์ไม่หมดนะฮะ จริงๆอ่ะอยู่กันครบนะในรูปอ่ะ แต่ป้าหาย ป้าหลุดขอบไปแล้ว
จากรูปเต็มอ่ะ ป้าจะอยู่ขอบประมาณแบบ
จริง
แถวๆเนี้ย
ดูก็ตกขอบนะฮะ
แถวเนี้ย แล้วดูดูกับ
และ ประเด็นคือป้า
โรซ่า
ดูไม่ใช่โรซ่าไอ้ดูดูกับไอ้ลิต้า
เออดูดูกับลิต้าแม่งอยู่ตรงนี้
ดูดูกับลิต้าอยู่ฝั่งนี้ ส่วนโรซ่ากับป้าอยู่ฝั่งนี้
เออ
มันเลยทำให้แกลิเลียอยู่นี่
ก็จะงงๆนิดนึงว่า <laughs> ทำไมถึงมีกันแค่นี้
นั่นเนี่ยรูปเต็มมันคือรูปนี้เนี่ยรูปเต็ม
ใช่
แต่ไปสแกนขึ้นเอาทำไมไม่เห็น เนี่ยรูปเต็ม
หันข้างหลังได้ปะ
ไม่ได้ว่ามันโค้ด
แต่ว่า success ในการมาออชาร์ดจะบอกว่า success ตั้งแต่ถุงเนี้ย
<laughs> มันคือถุงนี้นะฮะ ถุง Foot Locker
Foot Locker
มูลค่าเท่าไหร่ช่างมันเถอะแต่ว่ามันแลเดินทางกันต่อต้องไปซาริโนช็อปต่อรุย
เออ ช่างหัว
นี่ เดี๋ยวไปเช็คดิโดนไปเท่าไหร่
โดนไป10.4เป็นพาสต้าเส้นหมึกดำ แล้วก็น้ำผัดน้ำมันใส่ เป็ดอบ แล้วก็ truffle oil
อ่า
อีทสปาเกตตี้คนจน
มาดูของอ้วนนะครับผม อันนี้โปเกมอนนี่หว่าผิดอันเฮ้ยอันนี้มันต้องกลับบ้านเนาะด้วยความเป็นร้านข้างทางก็เลยอ่ะนี่ครับ อันนี้ DIY สปาเกตตี้นะครับ ก็เป็นเส้น
เป็นนี่
เพนนี่ Spanish ก็คือผักโขม แล้วเป็นซอสเพสโต้แล้วก็ใส่ไก่เพิ่มขึ้นไปด้วย แล้วก็ใส่พาร์เมซานชีสแล้วก็ upsize ด้วยนะครับสรุปโดนไปนะ55.9 นะครับผม ระดับไอ้ป๊อกนะฮะ ไม่ upsize ไม่กินนะฮะ เนี่ยถ้าเป็นเมนูก็จะประมาณเนี้ย หลากหลายดีนะ
ลืมสั่ง poached egg
ไม่เป็นไรช่างมันเถอะ เรารีบเพราะว่าร้านปิดแล้ว เนี่ย
นั่นคือเป็น last order นั่นเองเราอะ last order
เราคนก็ตามมาเต็มเลย
แล้วตอนนี้ก็มีเป็นคนก็ตามมาโดยที่เขาไม่รู้ว่าเขาปิดแล้ว ก็คือเป็นตัวเงินตัวทองกันอีกแล้วนะคะ
ใช่ปะ ใช่
รับบทเป็นตัวเงินตัวทองบ่อย
อ่ะในเมื่อตรงทองเต็งฝากหน่อยเดี๋ยวเขาไปซื้อน้ำก่อน
ๆจ้า
จ้าไปละ
ดูเส้นมันใหญ่
งอ
เส้นอย่างนี้ใหญ่มาก
พาเพเดล่าเป็นเส้นไผ่ด้วย อันนี้ ไปซื้อน้ำดีกว่า ค่อยกลับไปกินอยู่ห้อง
ได้
มีคนกินก่อนแล้วอะ
สภาพก็จะแบบ <laughs> มันหิวอ่ะด้วยความเป็นเส้นสดอ่ะมันดีแบบดีในตัวมันเองอยู่แล้วอ่ะคือที่สั่งอ่ะสั่งแค่เส้นพาสต้าผัดน้ำมันแล้วก็ เป็ดอบแต่ว่าเหมือนไม่รู้มัน auto หรือแบบว่าเส้นดำอ่ะมันต้องใส่พริกมันก็จะมีความแบบ spice เบาๆ
ส่วนผมสั่งเพสโต้นะครับเขียว
ส่วนเป็ดอบดีมาก
เขียวมาก นี่เดิมดีเส้นก็เขียวอยู่แล้วใส่เพสโต้ให้เขียวกว่าเดิม เฮ้ย อร่อยว่ะ
อืม นี่นะ
ผัดน้ำมันเฉยๆยังอร่อยเลย
อืมเส้นดี
อันนี้คือไก่นะครับ 3.5 ได้มา 1 2 3 4 5 6 7 ชิ้น อกไก่ แห้งหน่อยอร่อยแน่ คนที่กินอกไก่ประจำอย่างผมนะฮะ จะอร่อย
อ่ะให้กินเป็ด
ก็เพื่อนไปอร่อยเนาะสมุกแล้ว อร่อยนะสี่ป่ะ
สี่
chicken slice 3.5 แห้งแต่อร่อย
ใช่ไหมแห้งกำลังดี เราแอบมวยโพยเขากลับมาสมกนักสี่
มีโอกาสก็ลองสั่งดูนะครับ ร้านที่ถ่ายก่อนหน้านี้แหละ ข้อเสียมีแค่อย่างเดียวเลย ต้องหาที่กินเอง เพราะว่ามันมีขายแพ็กเกจอย่างนี้เท่านั้นก็คือ to go เนาะ
แล้วก็มีที่แบบมันเป็น cup แบบเป็นถ้วย cup อะแต่ว่า ก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันต่างกันตรงไหนเพราะยังไงสลัดมันก็ไม่มีที่ให้นั่งกินอยู่ดี แต่อยากลองกินอย่างเนี้ยไอ้ที่เส้นอันใหญ่ๆอะของคนข้างหน้ามันผัดออกมาแล้วแบบโคตรน่ากินเลย
มันไอ้เส้นใหญ่ๆมันมีบีทรูทด้วยนี่
ใช่ค่ะ
ถ้าเลือกบีทรูทด้วย น่าจะเข้ากับ pink
Pink sauce
sauce pink sauce คือครีมชีสว่าบีทรูทมันจะสีแบบอ่อนชมพูชมพูแล้วน่าจะผัดเข้ากัน
อืมมันเป็ดอบอร่อยไหม
กินก่อน จะหมดแรงแล้วพรุ่งนี้ต้องลุยอัลฟาต่อครับ
จะได้เข้าไหมอีกเรื่องหนึ่งเพราะวันนี้ตั้งแต่บ่าย 2ป่ะตั๋วหมดตั้งแต่บ่าย 2ซึ่งงานอีเวนต์พวกนี้แปลกมาก
แต่ว่าพรุ่งนี้
ที่ตั๋วหมด
โอกาสหมดช้าอยู่เพราะว่า guest เขาทำงานแค่ครึ่งวัน ถ้าแบบมาหา guest นะ เพราะว่าถ้าเป็นศุกร์เสาร์ guest อยู่2ช่วง แต่วันอาทิตย์ guest อยู่ช่วงเดียว ใครมาพรุ่งนี้ก็คงจะน่าจะน้อยลงมาหน่อยแหละ เพราะว่าปริมาณ guest มันน้อยลง แล้วก็คิดว่าวันนี้ที่หมดกันนะ เพราะว่า VTuber
ยูทูบเบอร์น้องฉลามมา
ก็เลยแตกตามสภาพนะฮะไปพรุ่งนี้อีกวันหนึ่ง bye bye ไปแล้ว เจอกันพรุ่งนี้ กินข้าวก่อนหิวแล้ว